บ
ชื่อแนนค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบสามค่ะ
ขอโทษนะครับ มาจากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
จันค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมา ตัวเองดูกระจกก่อน หน้าก่อนทำตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืมแนนรู้สึกว่าหน้าแนนอะตอบอะ
ตอบ
คือมันไม่ได้ตอบแบบยุบลงไปอะค่ะ
ครับ
มันเหมือนตรงเนี้ยมัน มันไม่มีแก้มส้ม
เขาเรียกว่า อ่า กระดูกหน้าแก้มทรุดใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะ
ปัญหาร่องแก้ม ปัญหาใต้ตา
ตรงนี้
ปัญหาหน้าผาก
ใช่ค่ะ
เคสนี้ก่อนทำนะครับ ก็คือมีประวัติเกี่ยวกับการเลาะ เลาะ เลาะอะไรบางอย่างที่หน้าผากมา เลาะอะไรบางอย่างที่หน้าแก้มมานะลูก หนูคลำหน้าก่อน หนูมีก้อนนะลูก หนูจับดีๆ หนูมีก้อนตรงนี้ มีก้อนชิ้นหนึ่งนะ แข็งๆนะลูก
อ๋อ
นี่นะ
ค่ะ
หนูมีถุงใต้ตาอยู่แล้วนะลูก ทั้งสองข้าง
ค่ะ
เพราะว่าหนูเคยผ่าตัดไง มันจะมีก้อนแข็งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็อาจจะมีหยุ่นๆที่หน้าผากนะลูก หนูจับก่อน มีแข็งๆเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้
ใช่
คือที่เรา
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะลูก
ใช่ไม่อยู่แล้วค่ะ
วันนี้เลือกเติมฟิลเลอร์
สวัสดีครับคนสวยคนสวยดูกระจกได้เลยครับ อันนี้เป็นเคสฟิลเลอร์ทั่วหน้านะลูก
ค่ะ
โดยรวมหนูชอบไหมลูก
ดีขึ้นเยอะค่ะ
ใช่ดีขึ้นเยอะเนาะนะครับ ยังไงอนาคตก็มาสามารถเติมฟิลเลอร์แต่งเพิ่มได้นะครับ เนาะ
ค่ะ คือแนนชอบตรงนี้มาก
ชอบหน้าผากมากเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ยังไงก็มา follow up นิดนึงนะครับ บางครั้งการเติมฟิลเลอร์มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราเลือกใช้นะครับ
ค่ะ
ยังไงสามารถมาซื้อฟิลเลอร์เพิ่มเติมตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ มองกล้องนิดนึงนะครับ หลับตานะครับ ลืมตา ไม่ได้มีตาบวมนะครับจ้ะ โอเค ตรงเส้นหน้าแก้มหนูดีขึ้นไหมลูกที่หนูกังวล
ดีขึ้นค่ะ
เนาะ โอเคครับ หน้าผากก็ประมาณนี้ หนูชอบประมาณนี้เนาะ
ชอบค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้สามารถมาแต่งฟิลเลอร์เพิ่มได้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เห็นหย่อนๆหลับตานะครับ ลืมตา ไม่มีตาบวมนะครับ อันนี้เคสก่อนทำจะประมาณนี้นะครับ